สวัสดีครับ กับผมชื่อนายอภินัทธ์ หาระบุตร เป็นนักกายภาพบำบัดประจำโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี วันนี้กระผมจะมาแนะนำการออกกำลังกายเท้าในผู้ป่วยเบาหวานครับ ประโยชน์ของการออกกำลังกายเท้าในผู้ป่วยเบาหวาน จะช่วยทำให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น ลดอาการชา เพิ่มความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของข้อเท้า และกล้ามเนื้อรอบๆข้อเท้า นอกจากนี้หากท่านใดมีแผลบริเวณฝ่าเท้าหรือนิ้วเท้า การออกกำลังกายเท้าจะช่วยทำให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น แผลหายเร็วขึ้น ลดภาวะเสี่ยงที่จะเกิดการตัดนิ้วเท้าหรือเท้าในอนาคตครับ
เริ่มต้นโดยการนั่งบนเก้าอี้ที่มีความมั่นคงและมีพนักพิง ท่าที่หนึ่ง กระดกส้นเท้าขึ้นทั้งสองข้างพร้อมกัน พร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำครบสิบครั้ง ท่าที่สอง กระดกปลายเท้าทั้งสองข้างขึ้นพร้อมกัน สิบครั้ง พร้อมแล้วเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สาม จิกและเหยียดนิ้วเท้าทั้งสองข้างพร้อมกัน สิบ ครั้ง พร้อมแล้วเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สี่ ยกส้นเท้าทั้งสองข้างและหมุนเป็นวงกลมพร้อมกัน พร้อมแล้วเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นหมุนกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่ห้า เตะขาขึ้นพร้อมกับกระดกข้อเท้า ทำทีละข้างค้างไว้สิบวินาที พร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นสลับข้าง ทำข้างละห้าครั้ง ท่าที่หก เตะขาขึ้น และใช้ปลายนิ้วเท้าหมุนเป็นวงกลม พร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหมุนกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผ่อนขาครับ จากนั้นสลับข้าง ท่าที่เจ็ด เตะขาขึ้นและใช้ปลายนิ้ววาดเป็นรูปเลขหนึ่งถึงสิบ พร้อมแล้วเริ่ม เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขสิบ ผ่อนขาครับ จากนั้นสลับทำอีกข้างหนึ่ง ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการออกกำลังกายเท้าไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ สามารถออกกำลังกายได้เองที่บ้านนะครับ โดยทำอย่างน้อยวันละสามครั้ง และสามารถทำได้ทุกวันนะครับ เพื่อสุขภาพเท้าที่ดีครับผม